สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
ะ
The Gadget Studio นะครับ รายการที่จะมาอัปเดต gadget ใหม่ๆนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีโดนๆ รับรองครับคุณผู้ชมดูรายการนี้ไม่ตกเทรนด์แน่นอนครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะว่ารายการของเราเนี่ยจะมาอัปเดตทุกอย่างที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆ ทั้ง gadget ทั้งแอปพลิเคชัน มาดูกันว่าเขาจะใช้อะไรกันยังไงบ้าง เรานำมาฝากกันแน่นอนค่ะ อะไรที่โลกมีแล้ว
ครับ
เราก็ต้องรู้และรายการของเราเนี่ยก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้กัน สำหรับ gadget ในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าพี่ๆสองคนเนี่ยชอบเที่ยวหรือเปล่า
โอ้โห ถามพี่
เที่ยวยังไงคะ
กลางคืน
ไม่ใช่ กลางวันกลางคืนเที่ยวหมดครับ พี่เป็นคนชอบท่องเที่ยว
ค่ะ แต่หนักไปทางกลางคืนนี้
ก็แล้วแต่บางวัน <laughs> ก็อย่างนี้คือคนชอบเที่ยวเนี่ยตอนนี้มันมีเทรนด์หนึ่งนะเพราะว่าเข้าสู่ช่วงเราช่วงแรกเราคือช่วง
ค่ะ อืม
trendy นั่นเองนะฮะเทรนด์ตอนนี้ก็คือคนเนี่ยอยากจะไปท่องเที่ยวโดยที่ว่าไปเที่ยวเอง
อื ม อืม
backpack ไปเอง หรือว่าไม่ต้องการที่จะง้อทัวร์
อ่า
เราอยากจะไปเที่ยวเองขับรถไปเอง แล้วก็ดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆร้านอาหาร
อืม
แล้วก็สถานที่สำคัญในแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นเอง
อืม
นะฮะมีเครื่องมือหนึ่งช่วยได้ตอนนี้แม่มันเจ๋งมาก
ใช่ค่ะเป็น
ว่าไปน้อง
GPS Garmin นั่นเอง ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งประเทศไทยนะคะ จะมีพวกถนนที่สร้างใหม่
ครับ
บางทีเนี่ยการจราจรบางทีก็เปลี่ยน ซึ่งเราก็ไม่รู้ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถบอกเราได้หมดเลย
ครับ
ในส่วนของเส้นทางต่างๆ ปัจจุบันนะคะ เราก็อยากจะไปเที่ยวไหนเองอย่างที่พี่แซนบอกใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องรู้เส้นทางกัน
ครับ
บางทีเนี่ยอยากจะไปค่ะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เจ้าตัวนี้ค่ะก็จะช่วยได้ สามารถบอกเส้นทางจากที่เราอยู่ไปทางเป้าหมายของเราได้ และที่สำคัญนะคะ สามารถแยกหมวดหมู่ในการค้นหาได้ด้วย บางครั้งอยากจะหาร้านอาหารค่ะ บางทีเนี่ยจะหาจากที่อยู่มันก็จะไม่ละเอียด พอเราใส่ชื่อร้านอาหารเข้าไปเนี่ยสามารถหาได้เลย ฉะนั้นต้องไปดูเลยว่าเจ๋งจริงหรือเปล่าคะ
ครับ
ในยุคที่ใครๆ ใช้มือถือ Android ในการนำทาง แต่ทราบหรือไม่คะว่าอุปกรณ์นำทางแบบพกพา ก็ได้มีการพัฒนาความสามารถในการนำทางมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้มีอุปกรณ์นำทางตัวใหม่จาก Garmin มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนั่นก็คือ Garmin รุ่น Nuvi 3592 LM ซึ่งถือว่าเป็น GPS Navigator ที่ได้มีการพัฒนาเรื่อง GPS นำทาง และบวกกับความแม่นยำในการนำทาง นั่นก็คือการบอกเลี้ยว การตรวจสอบเส้นทางการจราจรแบบนาทีต่อนาที มองเห็นเส้นทางการเดินทางแบบเสมือนจริง และยังเป็น GPS Navigator เครื่องแรก ที่เป็นระบบ Android ที่มีระบบปฏิบัติการ OS Platform ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi โดยแชร์จาก Hotspot ผ่านมือถือได้ ให้คุณได้เพลิดเพลินกับการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นอกจากนี้คุณก็ยังสามารถใช้งาน Gmail Google Map YouTube และ Google Talk ทำให้การขับรถของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ด้วยอุปกรณ์การนำทางจาก Garmin ที่น่าทึ่งเครื่องนี้ Garmin รุ่น Nuvi 3592 LM ค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะบอกว่าคือข้อมูลของตัวเจ้า Garmin เนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นมาจาก local นั่นเอง หรือว่าของบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเดตความถูกต้องเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะทีเดียว
ถูกต้องคืออย่างที่น้องพูดไปแล้วตอนแรกว่าถนนในไทยเนี่ยบางทีมันก็เปลี่ยนบ่อย บางทีเปิดแยกนี้ปิดแยกนั้นตรงนี้กลายเป็นวันเวเฉพาะวันคี่วันคู่ถามว่าเราจำได้ไหม แค่ขับรถทุกวันจำทางก็ยังจำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้นะคะ ให้เขาช่วยดีกว่าค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เป็นเทรนด์มาฝากกันแล้วนะคะ
ครับ
ช่วงหน้ายังมีเทคโนโลยีมาอัปเดตกันอีก ส่วนจะเป็นอะไรนั้นพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The Gadget Studio ครับ
สำหรับในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของเทคโนโลยีค่ะมีเรื่องราวของนวัตกรรมเจ๋งๆเทคโนโลยีใหม่ๆล้ำๆมาฝากกันอย่างเรื่องแรกอันนี้เป็นเรื่องของบ้าน บ้านแล้วมันยังไงเกี่ยวอะไรกับเทคโนโลยีบ้านก็คือแค่ที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แล้วค่ะเพราะว่าบ้านปัจจุบันนี้นะคะสามารถตอบสนองและพูดคุยกับเราได้
เออ
เคยอยากไหมอยากคุยกับตู้เย็น
ใช่ใช่ เครื่องไฟฟ้าเครื่องซักผ้าตู้เย็น
คือแบบเนี้ย
อยากรู้ว่า
ทีวี
เคยเห็นภาพเป็นในการ์ตูนค่ะ
อืม
ที่เครื่องซักผ้าคุยกับตู้เย็นงี้
อืม
ประตูคุยกับหน้าต่างงี้
<laughs>
แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริงแล้วงี้ต่อไปนี้เราคุยกันได้งี้ส่งสติกเกอร์ไลน์หากันได้บ้างงี้
ใช่
บ้าจริง
แต่ส่วนใหญ่คือเขาคุยกับเรา
เขาคุยกับเรา
เขาคุยกับเรา
เพราะว่า
เราสั่งงานเขาแล้วเขาก็จะคุยกับเรา
เราสั่งงานเขา เราเช็คของในตู้เย็น
เปรียบเสมือนเป็นแม่บ้านเป็นคนใช้ในบ้าน
อ่า ใช่
ถูกต้องค่ะไม่ต้องจ้างแม่บ้านเพิ่มเติม
หรือระบบ entertainment ต่างๆเนี่ยมันสามารถแชร์หนังแชร์เพลงต่างๆกับเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราหรือ Connect กับ
ใช่
Wi-Fi ของเราที่แหมมันเป็นอะไรที่มันล้ำๆนะฮะต้องไปดูนะครับ
อัจฉริยะมากๆ
Connected Home คือการเชื่อมต่อให้ทุกสิ่งในบ้านเนี่ยดูดีมีชีวิต โดยผ่านการทำงานของ Wi-Fi ซึ่งงานนี้ทาง Microsoft ได้ออกมาบอกให้เรารู้ว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้าน มันสามารถสื่อสารกันได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณซักผ้าไว้ที่หลังบ้าน แล้วกลับมานั่งดูทีวี พอเครื่องซักผ้าทำงานเสร็จ มันก็จะส่งข้อความมาในมือถือของคุณ และบอกกับคุณว่าผ้าซักเสร็จแล้วนะ สามารถนำไปตากได้แล้ว โอ้โห หรืออย่างของในตู้เย็นหมด มันก็สามารถส่งข้อความมาบอกกับคุณได้ว่า ของชนิดใดหมดแล้วต้องซื้อใหม่ ของชนิดใดเหลืออีกประมาณเท่าไหร่ โดยการคำนวณค่าอัตโนมัติด้วยตัวมันเองแหละค่ะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีตัวนี้ทำให้เรารู้สึกได้ว่า บ้านเราสามารถคุยกับเราได้มากขึ้น และพื้นผิวต่างๆของบ้านก็ยังสามารถกลายเป็นหน้าจอแบบสัมผัสได้อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าทั้งบ้านนั้นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อและสัมผัสกันได้หมดทั้งหลังเลยทีเดียว นี่รวมไปถึงในเรื่องของ Entertainment ด้วยนะคะ หรือยกอีกตัวอย่างง่ายๆในการทำงานของ Connected Home ตัวนี้ ที่พูดแล้วเห็นถึงความจำเป็นทันทีก็อย่างเช่น การเปิดปิดไฟในห้องต่างๆ ด้วยสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเราขึ้นห้องนอนแล้ว เราก็สามารถสั่งปิดไฟห้องครัว ห้องนั่งเล่น ได้ด้วยการสั่งจากมือถือของเราได้ทันที โดยไม่ต้องลุกไปไหนนั่นเองค่ะ แต่หลอดไฟที่ใช้ก็จะต้องเป็นหลอดไฟแบบเฉพาะที่ใช้ควบคุมจากแอปพลิเคชัน และสามารถต่อเข้ากับ Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ นอกจากเรื่องเปิดปิดไฟแล้ว Connected Home ยังทำได้ทุกอย่างแม้แต่เรื่องของประตูที่ใช้ในการปลดล็อกค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าทุกอย่างภายในบ้านสามารถเชื่อมต่อกันได้ และพูดคุยกับเราได้ผ่านสมาร์ทโฟนทันทีเลยละค่ะ การทำงานแบบ Connected Home แบบนี้ เรียกว่าสะดวกสบาย สมกับที่เป็นบ้านสมัยใหม่จริง ๆ เลยนะคะ แต่ด้วยราคาที่สูงสูงอยู่ไม่ใช่น้อย จึงเป็นสาเหตุให้คนทั่วไปอย่างเราเข้าถึงยากยาก เพราะการทำงานแบบ Connected Home นั้น จะต้องมีการติดตั้งระบบใหม่ทั่วทั้งบ้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่เหมือนกันแหละค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับใครที่ชื่นชอบความสะดวกสบายอาจจะแบบสะดวกสบายแบบมากเลยนะครับแล้วก็ต้องร่วมกับเทคโนโลยีแล้วต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นด้วยก็กำลังเรียกว่าหลายๆค่ายนะฮะกำลังผลักดันเทคโนโลยีนี้ให้เกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นของใหม่อยู่แล้วก็พอใหม่แล้วมันก็อาจจะราคาค่อนข้างสูงอยู่แต่ในอนาคตเชื่อว่าราคาต้องตกลงแน่นอนนะฮะแล้วก็คือราคาจะถูกลงเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะสามารถเรียกว่าใช้งานอย่างที่เราบอกอะคืองงว่าเอ้ยคือเคยเห็นแต่ในการ์ตูนแต่ในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้ใช้กันจริงๆเลยนะหลายๆบ้านจะได้ใช้กันครับ
อืม ค่ะ อืม
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแล้ว แต่อย่างที่บอกคือราคาค่อนข้างจะสูง แล้วก็เน้นให้ทำสำหรับบ้านใหม่ เพราะว่าบ้านเก่าเนี่ยต้องมีการรื้อระบบไฟรื้อสายรื้อนู่นนี่นั่นจะยุ่งยากนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาแนะนำให้บ้านใหม่เนี่ยทำได้นะคะ โดยเราสามารถต้องเป็นติดตั้งนะอุปกรณ์ของเขาโดยเฉพาะนะคะ โดยอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะเชื่อมต่อแล้วก็พูดคุยสั่งงานผ่านทาง Wi-Fi นั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันดูเรื่องไกลตัวหรือเปล่าไปคุยกับตู้เย็น ถ้าไม่อยากคุยกับตู้เย็นทำยังไง เอาง่ายๆ แค่การเปิดปิดสวิตช์ไฟเคยไหมรู้สึกตอนกลางคืนจะนอนละพอจะนอนเสร็จสวิตช์ไฟอยู่นู่น
ขี้เกียจจะเดินไปอยู่ไกลเหลือเกิน
ใช่
ทำยังไงคะ ก็สั่งปิดจากมือถือ
สั่งเลย
แค่นี้ง่ายๆ
อืม
Connected Home
ฉะนั้นแอปพลิเคชันตัวนี้ในเบรกนี้นะคะหนูไม่อะไรมาก
ครับ อืม
บอกตรงๆเฮ้ยเจ๋งอะก็เจ๋งตลอด
เฮ้ยเจ๋งอะค่ะคุณน้อง
จ้าจ้าจ้าเจ๋งจริงเจ๋ง
จริง
เป็น
จริง
character ของนางว่าไม่ได้
อ่าใช่
จริง
นะคะอะ
จริงๆครับเจ๋งจริง
จะ confirm ให้ตลอดเลยว่าแอปพลิเคชันตัวนี้หรือว่า
ยังไงนะคะ
gadget ตัวนี้เจ๋งอะจริงเปล่า
จริงนะ
โอเค
แต่เรื่องเจ๋งๆยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเพราะว่ามีอีกหนึ่งตัวนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็น gadget ที่หลายๆ คนรู้จักกันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวก Android กับ Google Nexus 5 ส่วนเจ้าตัวนี้จะมีอะไรเจ๋งและสเปคจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ
ณจุดนี้เราเชื่อว่าสาวก Android Phone ไม่มีใครไม่รู้จัก Nexus ที่ Google ลงมือพัฒนา และจ้างผู้ผลิตสมาร์ทโฟนผลิตให้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะนี่คือ Android Phone ที่ขึ้นชื่อเรื่องความลื่นไหล เนื่องจากระบบปฏิบัติการภายในเป็น Android เพียวๆ ไม่มีการปรับแต่งและใส่ฟีเจอร์เหมือน Android Phone ที่วางขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไป แน่นอนค่ะว่าสมาร์ทโฟนตระกูล Nexus ถูกผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองเหล่าผู้พัฒนาแอปพลิเคชันเป็นหลัก เพราะระบบภายในเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ง่ายอิสระเปิดกว้างกว่า แถมเมื่อ Android ออกเวอร์ชั่นใหม่ Nexus จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเดียวที่ได้รับการอัปเกรดก่อน Android ทุกรุ่นในตลาดเลยล่ะค่ะ ซึ่งด้วยจุดประสงค์การกำเนิด Nexus หลายคนอาจคิดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไม่สามารถทำตลาด user ทั่วไปได้ แต่ผิดคาดค่ะ ผู้ใช้ทั่วไปกลับให้การตอบรับ Nexus ดีมากๆ เพราะถือว่าเป็น Android Phone ทางเลือก ที่จะได้รับอานิสงส์จาก pure Google จึงมีข้อดีที่ความลื่นไหล และข้อผิดพลาดที่น้อย ถึงแม้ด้านฮาร์ดแวร์จะไม่มีฟีเจอร์ที่โดดเด่นสู้ Android ยอดฮิตในตลาดได้เลยก็ตาม แต่ด้วยราคาและการที่ Google เลือกฮาร์ดแวร์หัวใจหลักอย่าง CPU RAM หน้าจอจากผู้ผลิตได้อย่างรู้ใจกลุ่มผู้ใช้ไปถึงราคาที่ไม่แพงทำให้ Nexus ยังอยู่ในใจของสาวก Android เสมอค่ะ และในวันนี้ Google เลือก LG เป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟน Nexus 5 พร้อมการมาของระบบปฏิบัติการ Android 4.4 KitKat เป็นครั้งแรก ร่วมกับ CPU Snapdragon 800 หน้าจอ 1080p ด้วยราคาที่ไม่ถึง 20,000 เลยล่ะค่ะ ส่วนด้านหน้าใช้เป็นกระจก Corning Gorilla Glass 3 ขนาดหน้าจอ 4.59 นิ้ว ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 1920 x 1080 พิกเซล panel จอเป็น IPS แบบเดียวกับที่ใช้ในสมาร์ทโฟน LG รุ่น High End ในส่วนของกล้องถ่ายภาพด้านหน้ามีความละเอียดถึง 1.3 ล้านพิกเซล กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหว Optical Image Stabilization และมีไฟแฟลช LED ด้านข้างตัวเครื่อง ความกว้างอยู่ที่ 69.17 มิลลิเมตร สูง 137.84 มิลลิเมตร หนา 8.59 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ 130 กรัมเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม ครับ
และช่วงหน้านะคะสำหรับใครที่ชอบการถ่ายรูปชอบสมาร์ทโฟนนะคะต้องรอติดตามส่วนตอนนี้ไปพักกันก่อนเลยค่ะ
เออ ครับ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF
กลับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับ ช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงที่ 3 ของเราช่วงเทคนิคนั่นเองครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะช่วงเทคนิคเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
how to นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องหรือว่าสมาร์ทโฟนหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ
อืม
gadget ต่างๆ แต่ว่าเราจะเจาะลึกไปในเรื่องของ
อืม
how to ว่ามัน
ใช้งานยังไง
ทำงานยังไงฟีเจอร์ยังไงมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ
อืม
มาชำแหละมาแกะกันนั่นเอง
ค่ะ
วันนี้เราจะมาชำแหละสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยครับ
เอ๊ะแล้วว่าแต่เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยคะ
รุ่นไหนอะไรยังไงนะคะต้องรอติดตามเพราะวันนี้นำมาฝากกันแต่บอกไว้ก่อนว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่ฟังก์ชันเนี่ยครบ
ครับ
ฟังก์ชันอลังการงานสร้างแต่ขอราคาเบา
ครับ นี่มีด้วย
อยากได้
ๆวันนี้
หรือ
อ่ะ
นำมาฝากกันค่ะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
วันนี้เรามีเรื่องราวของเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนมาฝากคนที่ชอบลองของใหม่ๆกันนะคะ กับหัวเว่ยผู้ให้บริการชั้นนำระดับโลกด้านโซลูชันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้ประกาศเปิดตัวหัวเว่ย Ascend Mate 2 4G ที่งาน 2014 Consumer Electronics Show สมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งาน 4G LTE รุ่นนี้ ถือเป็นตัวชูโรงขั้นสุดยอดชิ้นใหม่ของหัวเว่ยและยังทำให้ผู้คนทั่วโลกมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เพื่อไขว่คว้าโอกาสให้ได้ในทุกขณะ โดยหน้าจอ IPS ขนาด 6.1 นิ้ว แบตเตอรี่ 450 แอมป์ที่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน และกล้องหน้า 5 เมกะพิกเซล เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเพลิดเพลินไปกับความบันเทิงแบบ non-stop และความจุพลังงานที่มากพอสำหรับการชมภาพยนตร์ที่ผ่านการดาวน์โหลดมาได้ถึง 6 เรื่อง หรือฟังเพลงได้นานถึง 100 ชั่วโมงสำหรับการชาร์จไฟเพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ และยังมีความสามารถในการถ่ายภาพ และดาวน์โหลดอัลบั้มรูปภายในไม่กี่วินาที หรือใช้สมาร์ทโฟนเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ได้อีกด้วยล่ะค่ะทำให้เราส่งมอบประโยชน์และความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อที่รวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง ให้แก่ผู้คนในทุกๆที่ หัวเว่ย Ascend Mate 2 4G มาพร้อมกับหน่วยประมวลผล quad-core 1.6 กิกะเฮิรตซ์อันทรงพลัง ที่ใช้งานได้อย่างยาวนาน โดยสามารถท่องเว็บไซต์ได้ถึงครึ่งวัน จากการชาร์จไฟเพียงครั้งเดียวเท่านั้น สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ผนึกเทคโนโลยีประหยัดพลังงานที่ทรงพลังและไม่เหมือนใคร ซึ่งช่วยปรับปรุงสมรรถนะการประหยัดไฟได้ดีกว่าสมาร์ทโฟนในระดับเดียวกันถึงกว่า 30% บางเพียง 9.5 มิลลิเมตร ขณะที่มีรูปทรงที่นำสมัยและตัวเครื่องที่รับกับสรีระทำให้โทรศัพท์รุ่นนี้มีขนาดพอเหมาะพอดีกับฝ่ามือได้อย่างสบายเลยค่ะ จึงสมบูรณ์แบบสำหรับการดูเอกสาร ภาพยนตร์ ภาพถ่าย และชมภาพยนตร์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ หัวเว่ย Ascend Mate 2 4G ด้วยกล้องหลัง BSI 13 เมกะพิกเซล ที่มาพร้อมกับรูรับแสง 2.0 ทำให้ภาพออกมาคมชัดและมีคุณภาพระดับมืออาชีพ ไม่ว่าจะอยู่ในโอกาสใด เมื่อได้ลองหมุนไปรอบๆกล้องหน้า 5 เมกะพิกเซล ซึ่งสามารถถ่ายภาพพาโนรามาแนวตั้งและฟังก์ชันปรับแต่งใบหน้าอัตโนมัติ จะขยายขอบเขตภาพถ่ายที่กว้างขึ้น ในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ถ่ายรูปตัวเอง หรือเซลฟี่ ที่เติมเต็มด้วยความสนุก เพื่อก่อติดไลฟ์สไตล์ตลอด 24 ชั่วโมง ได้อย่างแน่นอนค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนทางเลือกที่มาครบทุกฟังก์ชันในราคาที่ย่อมเยาจริง ๆ เลยแหละค่ะ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นของหัวเว่ยที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานกับสมาร์ทโฟน Android รุ่นใหม่กับรุ่นที่มีชื่อว่า Ascend G6 4G หัวเว่ย Ascend G6 4G มาพร้อมกับจุดเด่นรองรับ 4G LTE และกล้องด้านหน้า 5 ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง 88 องศา พร้อมฟีเจอร์ preview สำหรับถ่ายภาพตัวเอง และมีกล้องด้านหลัง 8 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ BSI f 2.0 พร้อม auto focus และแฟลช สมาร์ทหน้าจอ LED Quality High Definition กว้าง 4.5 นิ้ว ความละเอียด 960 x 540 พิกเซล ความเร็ว 1.2 GHz RAM 1 GB หน่วยความจำภายใน 8 GB และรองรับ Microsoft SD ตัวเครื่องรันระบบปฏิบัติการ Android 4.3 Jelly Bean ครอบด้วย EMUI 2.0 Lite และกล้องด้านหน้า 5 ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง 88 องศารองรับ 3G และ 4G LTE ขนาดตัวเครื่องบาง 7.85 มิลลิเมตร และน้ำหนัก 115 กรัม หัวเว่ย Ascend G6 4G ทำงานด้วยระบบประมวลผล Quad Core 1.2 GHz อันทรงพลัง พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ 2,000 แอมป์ที่ช่วยประหยัดพลังงานได้มากถึง 30% สมาร์ทโฟนรุ่นนี้รองรับระบบ 4G LTE เพื่อการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและน่าเชื่อถือมากกว่าเดิม ซึ่งสามารถดาวน์โหลดภาพยนตร์ได้ภายในไม่กี่นาที หัวเว่ย Ascend G6 4G จะเริ่มวางจำหน่ายในตลาดยุโรปประมาณเดือนเมษายนนี้ค่ะ โดยราคาก็จะอยู่ที่ 249 ยูโร หรือประมาณ 11,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ก็หวังว่านะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับของหัวเว่ยนะครับจะถูกใจนะครับสำหรับคนที่เรียกว่าชอบความคุ้มค่านะครับมีฟังก์ชันเรียกว่าเหมาะสมนะครับกับราคานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะและสำหรับ gadget ตัวนี้นะคะขอ confirm อีกทีค่ะว่าฟังก์ชันมันครบมากอะ ประมาณนั้นครบมากจริงๆ ซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าใครอยากจะได้อะไรที่ฟังก์ชันอลังการ แต่ราคาเบาๆ ก็จัดตัวนี้ไปเลย
มันยังไงมันดีไหม
มากอะ
มันมากอะนะคะ อันนี้ต้องเชื่อน้องนิวนะคะ
ชอบชอบชอบ
เชื่อน้องมากนะคะ อันนี้ก็คือ gadget ที่เรามาฝากกันในช่วงนี้นะคะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราแล้วก็รายการแล้ว ที่สำคัญระหว่างนี้ถ้าเกิดคิดถึงพวกเรา 3 คนนะ
จ้ะ
เข้าไปพูดคุยกันได้ค่ะที่ facebook.com/thegadgetstudio ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ และติดตามพวกเรานะคะทาง Nation TV ช่อง 22 นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ ขอบคุณสถานที่ด้วยค่ะ
ครับผม
Modern Form นั่นเองค่ะ
พบกับเรา 3 คนได้ใหม่นะครับ ในรายการ The Gadget Studio นะครับ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ